ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ เขาเปิดรับสมัครสอบเป็นลูกจ้าง ห้าสิบหก อัตราด้วยกัน ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครสอบ หนึ่ง ตำแหน่งเศรษฐกร วุฒิปริญญาโท จำนวน สิบแปด อัตรา คุณสมบัติสำเร็จการศึกษาปริญญาโท ในสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ บัญชี บริหารธุรกิจ มีความรู้ความสามารถในการเขียน อ่าน พูดภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดี และสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้ สอง ตำแหน่งเศรษฐกรวุฒิปริญญาตรี จำนวน ยี่สิบห้า อัตรา วุฒิปริญญาตรี ในสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ บัญชี บริหารธุรกิจ สามารถเขียน อ่าน พูดภาษาอังกฤษได้ และใช้คอมพิวเตอร์ได้ สาม ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคล วุฒิปริญญาโท สาม อัตรา สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโททุกสาขาวิชา สามารถเขียนอ่านพูดภาษาอังกฤษได้ดีพอสมควร มีความรู้ความสามารถในการใช้คอมพิวเตอร์ สี่ ตำแหน่งนักวิชาการพัสดุ วุฒิปริญญาตรี หนึ่ง อัตรา วุฒิปริญญาตรีในทุกสาขาวิชา สามารถเขียนอ่านพูดภาษาอังกฤษได้ดีพอสมควร และใช้คอมพิวเตอร์ได้ ห้า ตำแหน่งพนักงานขับรถ จำนวน สอง อัตรา วุฒิปวช ทุกสาขาหรือมหก มีใบอนุญาตขับรถยนต์มาแล้วไม่น้อยกว่า สอง ปี หก ตำแหน่งนักบัญชี วุฒิปริญญาตรี หนึ่ง อัตรา สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีในสาขาทางบัญชี มีความรู้ความสามารถในการคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับด้านงบการเงินของภาคเอกชน ภายใต้มาตรฐานการบัญชีที่รับรองทั่วไป มีความรู้ความสามารถในการใช้คอมพิวเตอร์ เจ็ด ตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ วุฒิปริญญาตรี จำนวน สี่ อัตรา สำเร็จการศึกษาวุฒิปริญญาตรีในสาขาทางคอมพิวเตอร์ แปด ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ สอง อัตรา ได้รับวุฒิปวส ทุกสาขา มีความรู้ด้านงานธุรการงานสารบัญ สามารถพิมพ์งานได้ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ มีความรู้ความสามารถในการใช้คอมพิวเตอร์ การรับสมัครนะครับ ผู้ประสงค์จะสมัครสอบ สมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ถึง สิบหก ธันวาคม หกสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ ที่เว็บไซต์ เอฟ พี โอ ดอท ไทยจ็อบจ็อบ ดอท คอม สแลช ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ